สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะแม่หมอดีใจมากๆชื่นใจมากๆมีกำลังใจที่จะทำคลิปลงให้เพื่อนๆรับชมในทุกๆวันเลยนะจ๊ะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะหากใครสนใจก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description คลิปคลิปนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้แม่หมอจะดูดวงความรักของผู้ที่เกิดธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกหากเพื่อนๆนะคะไม่แน่ใจหรือใครไม่ทราบว่าราศีแต่ละราศีเนี่ยคือผู้ที่เกิดวันที่เท่าไหร่นะช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ก็ดูรายละเอียดใต้ description ได้ขวามือใต้คลิปนะจ๊ะจะมีสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปนะแม่หมอจะใส่รายละเอียดเรื่องวันเกิดของแต่ละราศีแล้วก็รายละเอียดในการติดต่อแม่หมอเพื่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ ดูดวงความรักธาตุน้ำผู้ที่เกิดราศีมีนกรกฎพิจิกแม่หมอใช้ไพ่ชุด Star Spinner Tarot สิบ ใบ The Romance Angel Oracle ห้า ใบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ไพ่ทั้งหมดสิบห้าใบนะคะคุณได้ไพ่ Six of Wands The Tower Three of Chalice Ten of Coins Prince of Coins King of Coins Four of Wands Two of Wands Nine of Chalice Six of Chalice Chemistry Past Life Relationship Express Your Love Playfulness Unrequited Love ผู้ที่เกิดธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก พลังงานจะเข้มข้นนะในช่วงสามสิบวันหรือจนกว่าแม่หมอจะทำคลิปดวงความรักของผู้ที่เกิดธาตุน้ำในเดือนหน้านะคะพลังงานที่เข้มข้นมากๆเลยที่แม่หมอเห็นนะ คือพลังงาน ของ คนโสดคนที่เพิ่งเลิกลาตัดจบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือผู้ที่เพิ่งรู้ตัวเองนะว่าเป็นมือที่สามแล้วก็กำลังถอยออกมาหรือ ในสถานภาพของความรักเพศสภาพเดียวกัน ชายรักชายหญิงรักหญิงได้นะทั้งหมดที่กล่าวมาคือความหมายของไพ่ใบนี้ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยยังบอกถึงว่าความรู้สึกที่เจ็บปวดอะนะในเรื่องของมือที่สามในอดีตที่คนของคุณอาจจะเลือกใครอีกคนที่ไม่ใช่คุณเป็นความรู้สึกของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าพลังงานการเจ็บปวดพลัดพราก ความเสียใจที่คุณพบเจอตอนเนี้ย เป็นไม่นานหรอก เดี๋ยวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหัน คุณนะ จะงงมากที่จะมีใครสักคนเดินมาในชีวิตคุณ เดินเข้ามาให้ความสัมพันธ์ที่ดี ให้ความรักหรือมาจีบคุณน่ะนะ ทำให้คุณงงไปเลย คุณยังคราบน้ำตาไม่แห้งสนิทดีเลยนะ คนคนนี้ก็จะเข้ามา คนคนนี้เขาเป็นคู่แท้ที่ดีกับคุณนะ คนคนนี้ เขาจะเข้ามาหลังจากที่คุณเนี่ยไพ่บอกเนี่ยนะ หลังจากที่คุณเจ็บช้ำเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าความรักที่คุณเผชิญอยู่มันไม่สมหวัง คุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าอกหักเสียใจเป็นโสดอีกครั้งกับความรักในอดีต คุณรู้สึกว่า โอ้ ความรักที่เจอมาเนี่ยนะ ไม่สมหวังเลยเสียใจนะ เป็นคนที่ไม่ถูกเลือก เป็นคนที่ ต้องโดดเดี่ยว สิ้นหวัง สถานการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นก่อน ก่อนที่คุณจะพบเจอคนคนนี้ คู่คนนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณสมบัติที่โดดเด่นอย่างแรกเลยคือเขาเป็นคนรวย คนนี้มีสิบเหรียญนะ เป็นคนมั่นคง มั่งคั่ง ในทรัพย์สินเงินทองหรือหน้าที่การงาน คนคนนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง การเงิน การงานที่ดี บ้านรถทรัพย์สินเงินทองมากมาย คนคนนี้มีพร้อมอยู่แล้ว เขาแค่รอความรักและคนรักที่ดีเท่านั้น คุณ กับเขา เป็นคู่ที่ดีต่อกันนะ Prince of Coins กับ King of Coins เนี่ย ไพ่ราชินีเหรียญและราชาเหรียญบอกว่าคุณกับเขาเป็นคู่แท้เป็นคู่ที่ดีต่อกัน และเมื่อถึงวันที่คุณได้พบเจอกัน ได้รักกันได้คบหากัน ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะ เพราะคุณและเขาเนี่ยต่างมีความมั่นคงอยู่แล้วในเรื่องการเงิน คนคนนี้และคุณมีดวงชะตาที่เกื้อหนุนกันอย่างมากเรื่องการเงิน ถ้ายิ่งคบหาหรือยิ่งเป็นสามีภรรยานะ ดวงชะตาของคุณทั้งสองคนจะยิ่งเกื้อหนุนให้ต่างฝ่ายนะต่างร่ำรวยมั่งคั่ง ให้คุณทั้งคู่ร่ำรวยมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ไพ่บอกว่าคนคนนี้เข้ามา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เปลี่ยนแปลงอย่างไรล่ะ ก็เขาจะเข้ามาคบกับคุณ อาจจะคบไม่นานนะ เขาก็อาจจะขอคุณแต่งงานหรือ คุยกันไม่นานก็ออกเดทไปเที่ยวต่างจังหวัด มีความรักที่มีสถานการณ์ช่วงเวลาที่สุขหอมหวานสดชื่น ไม่นานมากเขาก็จะขอคุณแต่งงาน คนคนนี้เขามีความพร้อมเรื่องการเงินอยู่แล้วนะ และคนคนนี้ เขาเนี่ย จะขอคุณเป็นเจ้าสาวอย่างแน่นอน เพราะเขาอยากมีครอบครัวที่มั่นคง ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยแปลว่าความรักที่มั่นคง อยากอยู่ร่วมกัน อยากเป็นคู่ชีวิตกันไปจนแก่เฒ่า เขาอยากให้คนคนนั้นเป็นคุณนะ ไพ่ใบนี้นะจ๊ะ Two of Wands เนี่ยแม่หมอเพิ่งพูดไปเอง เขาอยากเคียงข้างกับคุณ อยากให้คุณคอยอยู่ในชีวิตเขา เป็นคู่รัก เป็นคู่ครองที่ดี อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนะ จนแก่จนตายจากกัน คนคนนี้เขาคาดหวังความสัมพันธ์ในระยะยาวนะ เขาจะเข้ามาชัดเจน แล้วก็ทำความรักครั้งนี้ให้คุณมีแต่ความสุขสดชื่น เขาจะรู้สึกว่าเมื่อเขาเข้ามาในชีวิตคุณ คุณและเขามีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่เข้ากันได้ดี chemistry ทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมาก ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องปรับตัวเองมาก ไม่ต้องพยายามปรับปรุงนิสัยหรืออะไรทั้งสิ้น คุณต่างรักกันด้วยความเข้าใจและรักกันด้วยคุณสมบัติที่ต่างฝ่ายต่างมี และไพ่บอกว่านะจ๊ะ พลังงานของคนนี้ที่จะเป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ย อาจเป็นพลังงานของคนเก่าก็ได้ ในที่นี้หมายถึงคนที่คุณเคยคบหาแล้วก็เลิกลาไป หรือเป็นพลังงานของเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วพบเจอกันตอนโตและก็เกิดความรัก หรือในที่นี้หมายความว่าเป็นความรักพลังงานคนรักเก่าจากอดีตชาติ คุณเคยรักกันมาแล้ว คุณเคยเป็นคู่ชีวิตกันมาแล้ว เคยเจอกัน เคยผูกพันกันมาแล้ว เคยเป็นสามีภรรยากันมาแล้วไงล่ะ ความรักมันเลยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การแต่งงานมั่นหมายหรือการเป็นครอบครัว ก็จะเป็นสเต็ปต่อมา โดยที่ใช้เวลาไม่นาน เมื่อคุณพบเจอเขานะ คนคนนี้จะแสดงออกในความรักกับคุณอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณรักคนคนนี้มาก คุณไม่อยากห่างไกล คุณอยากกอด อยากหอม อยากจูบ เขาเนี่ยแทบไม่อยากละสายตา หรือห่างคุณไปแม้แต่เสี้ยววินาที คนคนนี้และคุณนะอยากแสดงความรัก อยากให้ไออุ่น อยากให้ความรู้สึกที่ชัดเจนในเรื่องความรักต่อกันเป็นอย่างมาก เวลาคุณอยู่ใกล้กันนะ มีความรู้สึกว่าคุณสองคนกลายเป็นเด็กอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ playfulness คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความเป็นเด็ก อยากล้อเล่น อยากหยอกล้อสนุกสนาน มีโหมดงุงิงุงิงอ้อนเขานะ อืม คุณจะกลับมารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจอย่างมากที่สุดอีกครั้ง คนคนนี้นะจ๊ะ ไพ่บอกว่าเขาจะเข้ามาเพื่อเติมเต็มความรักและทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณ เขาจะเข้ามาเป็นคู่แต่งงาน เป็นสามีภรรยาที่จะอยู่กับคุณจนแก่เฒ่า เขาจะเข้ามาเพื่อให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง การเฉลิมฉลองงานเลี้ยงงานแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือพิธีสงฆ์หรือการสร้างครอบครัวการจดทะเบียนเนี่ย การเป็นครอบครัวที่มั่นคงและมั่งคั่งจะเกิดขึ้นกับคุณ คนคนนี้จะเข้ามาเพื่อทำให้คุณมีความสุขในทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเรื่องความรักและการเงิน คนคนนี้จะผูกมัดผูกพันคุณด้วยสถานภาพที่ชัดเจนทางสังคม อ่า ถ้าไม่แต่งงานก็ต้องจดทะเบียนแหละนะ ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นทำให้โลกรับรู้ ทำให้สังคมรับรู้ว่าคุณและเขานะ คือความรัก คือสามีภรรยา คือคู่รักกัน คนคนนี้จะเข้ามา เมื่อผู้ที่เกิดธาตุน้ำนะ ราศีมีนกรกฎพิจิก พบกับความผิดหวังเสียใจ ความรักที่ไม่สมหวังในอดีต สิ่งนี้จะเป็นแค่อดีตที่คุณนะ จะลืมเลือนมันได้ คนคนนี้เป็นคู่แท้คู่ชีวิตและคู่ครองของคุณนะจ๊ะ ก็แม่หมอขอจบคำทำนายสำหรับดวงความรักผู้ที่เกิดธาตุน้ำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขสำเร็จสมหวังนะในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาเลยนะ การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ